โอเคครับผมสวัสดีทุกท่านด้วยนั่นเองนะครับผมวันนี้เราไปอยู่เกมที่มีชื่อว่า Katagiri-san is Cold to Me นั่นเองนะครับผมหรือแปลเป็นไทยก็คือ Katagiri-san เริ่มที่เย็นชากับผมนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นนั่นเองนะครับซึ่งเกมนี้เป็นเกมที่ผมเห็นเลยแล้วน่าสนใจนะครับผมเพราะว่าเป็นเกมแนวภาคพิกเซลแล้วก็มีการละเล่นอะไรมินิเกมที่มากกว่า RPG ทั่วไปนั่นเองนะครับผมซึ่งเกมนี้ ได้ทั้งบน PC แล้วก็ Android เลยนี่เองนะครับขนาดไฟล์ตัวเกมนี้อยู่ที่ประมาณ180 เมกนั่นเองนะครับไม่ถึงครึ่งเมกเลยนั่นเองนะครับ180 เมกเองพื้นที่สั้นๆนะครับแต่ว่าเกมนี้ต้องเล่นผ่านโปรแกรม JoyPlay นั่นเองนะครับผมใครที่มี JoyPlay ก็สามารถเล่นโปรแกรมผ่าน JoyPlay ได้เลยใครไม่เคยติดตั้งบน JoyPlay ก็สามารถใช้แอปแปลภาษา สามารถใช้แอปแปลแอป JoyPlay ในการเล่นได้เลยใครไม่รู้วิธีการติดตั้ง JoyPlay ผมก็มีคลิปวิดีโออยู่ใต้ล่างคำอธิบายใต้คลิปนั่นเองนะครับว่าจะสอนติดตั้ง JoyPlay ยังไงก็จะมีการติดตั้ง JoyPlay ติดตั้งโปรแกรม RPG Maker แล้วก็ติดตั้ง Skyr ประมาณ3โปรแกรมนะถ้ามันยังเล่นไม่ได้ก็ให้ติดตั้งโปรแกรมที่4ด้วยมันมี นั่นเองนะครับผมประมาณนั้นนั่นเองนะครับก็มีคลิปสอนอยู่ซึ่งโหลดใน Play Store หรือว่าจะโหลดในลิงก์ที่ผมแปะให้ก็ได้นั่นเองนะเป็นเว็บของผู้พัฒนาเนาะแนะนำให้ไปโหลดในเว็บของผู้พัฒนานั่นเองนะครับเขาจะเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วจะไม่เกมตัวเกมจะไม่มีปัญหาเลยถ้าเราไปเล่นถ้าไปโหลดในแบบเว็บของเขานั่นเองนะครับผมเพราะนั้นก็คือในตัวคลิปที่ผมลงให้ดูกับใน ที่ทิ้งลิงก์ไว้ให้เนี่ยอาจจะไม่ตรงกันนั่นเองเพราะเป็นคลิปที่เก่าแล้วนะแต่วิธีการติดตั้งวิธีการใส่เกมเนี่ยก็จะเหมือนกันเดะเลยนั่นเองนะครับผมประมาณนั้น ซึ่งเกมนี้ได้รับการแปลไทยจากคุณ MONOKA นั่นเองนะครับผมขอบคุณเขามากที่เขาแปลเกมนี้ออกมานั่นเองนะครับเขาแปลออกมาให้เราเล่นผมก็เลยเห็นแล้วก็น่าสนใจก็ลองมาเล่นดูแล้วกันนั่นเองนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวมาลองเล่นเกมดีกว่าตัวเกมจะเป็นยังไงรู้สึกตัวเกมมันเข้าน่าจะรับบทเป็นตัวเอกของเราตัวนางผู้หญิงคนนี้แหละนะครับผมซึ่งใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะผมก็อ่านแล้วภาษาญี่ปุ่นก็แปลแบบว่ามันงงนิดนึงนะครับผมเหมือนเราตื่นขึ้นมาก็เห็นว่าเป็นผู้หญิงคนนี้นะครับผมซึ่งเธอก็ไม่แน่ใจว่าเธอเป็นเพศอะไรเพราะว่ามันไม่ระบุว่าเพศอะไรนะมันระบุแค่ว่าหน้าอกเธอใหญ่ก้นเธอใหญ่อะไรอย่างนี้แล้วก็มีนิสัยที่ใหญ่ด้วยแต่ในเพศเนี่ยเขาไม่ระบุนั่นเองนะครับผมก็อธิบายไม่ได้ว่าในเรื่องข้างต้นเนี่ยมันเป็นยังไงเพราะมันเรื่องค่อนข้างคลุมเครือนะครับผมมันแปลไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นี่ครับผมก็เลยจะมาลองเล่นดูด้วยกันว่าจะเป็นยังไงแล้วกันนั่นเองนะครับโอเคมาแล้วเราก็เริ่มเล่นกันเลยแล้วกันเนาะนี่ครับผมสำหรับใครสนใจลองเล่นเกมนี้โหลดที่ Twitter ผมไม่ที่ Discord ได้เลยนะเกมที่254นั่นเองนะครับผม254เนาะนะครับโอเคมาเริ่มเล่นเลย โอเครับบทเป็นตัวละครชายคนหนึ่งนั่นเองนะครับผมโอเค ไหนดูซิว่ามีอะไรบ้างนะครับผมโอเคต้อนรับฉันดีใจมากที่คุณมาที่นี่กดปุ่ม Enter เพื่อดำเนินการต่อ เดี๋ยวฉันจะแสดงทางให้คุณเองตามฉันมาได้เลย โอเคกด W ลูกศรขึ้นลงขึ้นลงเนาะนะครับใครที่มือถือก็จะมีลูกศรข้างล่างเนาะให้กดจิ้มไปก่อนนั่นเองนะครับเพื่อจะได้แบบเลื่อนพิมพ์ขึ้นมาบนหน้าจอนั่นเองนะครับ โอเค ถูกต้องแล้วสุดทำได้ดีมาก เอาละถัดไปหากมีสถานที่หรือมีสิ่งของที่คุณสามารถตรวจสอบได้ให้มาตรงปุ่มนี้จะมีเครื่องหมาย question mark เครื่องหมายตกใจนะครับผมก็ออกมาได้เลย นี่ครับเมื่อเข้าใกล้วัตถุเป้าหมายแล้วจะมีเครื่องหมายที่เข้าใจง่ายดังนั้นอย่าลืมพิจารณาอย่างจริงจังล่ะ โอเค อันนี้มากด Z นะครับ โอเคได้ซอง ใส่บัตรนะครับมาให้แล้วเห็นได้ชัดว่าคุณสามารถดูการที่คุณรวบรวมได้นะครับ นี่ครับ จุด เฮ้ยนานแค่ไหนแล้วที่คุณนอนหลับขนาดนี้เนี่ย โอ้ ตื่นขึ้นด้วยเสียงด้วยเสียงตะโกนของใครบางคนและความตกใจที่หลักของฉันฉันจะกระโดดด้วยความประหลาดใจ โอ้โอเคถ้าผมจำไม่ผิดคือในเรื่องมันบอกว่าเราตื่นขึ้นมาพร้อมกับสาวที่ เขาชื่นชอบมากนั่นเองนะครับแต่เธอค่อนข้างที่จะแปลกนะครับจากที่เขาเคยเห็นอะไรประมาณนี้ ในสุดฉันก็ตื่นขึ้นแล้ว หมายถึงเราหรือเขานะ โอเคไหนดูชื่อดิชื่อนี้มันไม่ได้แปลออกมาให้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องแปลสักครู่หนึ่งนะครับเป็นภาษาญี่ปุ่นและชื่อว่า Katagiri-san นั่นเองนะครับผมน่าจะชื่อประมาณนั้นนั่นเองนะครับ ตกใจ สิ่งที่อยู่ตรงหน้าของฉันคือคนที่ฉันแอบชื่นชอบมาโดยตลอดแห่งชั้นปีนะครับคุณ Katagiri-san คุณน่าเกลียดมากเลยนะเอาละคุณก็สามารถนอนหลับได้อย่างไร้กังวลเลยเสียเนี่ยโอ้โหมาถึงก็โดนด่าฉดๆเลยเธอทำไมเธอปากเสียอย่างเงี้ยโอ้โหข้างหน้าอีกอย่างหลังอีกอย่างเหรอนี่ครับ โอ้ Katagiri-san กำลังคุยกับฉันอยู่แต่ฉันก็ถูก จำกัดทันทีว่าถูกเกลียดแล้วนะครับ แต่แล้วก็ตามฉันไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้ห้องยังมืดและค่อนข้างที่จะน่าขนลุกด้วยสิ ฉันพูดด้วยน้ำเสียงประหม่าด้วยความกังวลใจฉันตัดสินใจที่จะถามคุณ Katagiri เกี่ยวกับสถานการณ์ตอนนี้ แล้วไงล่ะนี่คือสิ่งที่ฉันอยากได้ยินอย่างนั้นเหรอฉันตื่นขึ้นมาแล้วก็ทันใดนั้นฉันก็เห็นนายมาอยู่ที่นี่แล้ว บางที่สถานการณ์นี่ ที่มีชื่อเสียงว่าห้องที่คุณไม่สามารถออกไปได้เว้นแต่คุณจะ มีอะไรกันอย่างนั้นเหรอเดี๋ยวไปเอาข้อมูลนี้มาจากไหนวะเนี่ย มันไม่คุ้มค่าเลยดูเหมือนว่าจะล็อกอยู่แฮะ มันถูกล็อกน่ะแย่ที่สุดเลยแฮะ มีกระดาษอยู่บนนี้ด้วยมาดูกันสิเขียนว่าอะไร โอ้โหภาษาญี่ปุ่นนะครับ ให้ตายเถอะเดี๋ยวสิมันแปลว่าห้องที่คุณไม่สามารถออกไปได้เว้นแต่คุณจะ โชคดีเหรอ ฉันทำได้แล้ว Katagiri-san ดูเหมือนเขาจะตีฉันนะเขาเป็นใบหน้าที่แบบว่า คุณคงเคยอ่านบทความนี้แล้วฉันเดาว่าเขาคงอารมณ์ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ เป็นไปไม่ได้เป็นไปได้เลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อ สุกรไม่สามารถยอมรับได้ทางเสรีวิทยา หมายถึงอะไรหมายถึงแบบว่าการมีอะไรกันแล้วจะออกไปได้เนี่ยไม่สมเหตุสมผลเลยนะครับ หลังจากหมูน่าเกลียดนั้นด้วย ส่วนใหญ่เป็นเนื้อหาที่ไร้สาระมากประเภทนี้ไม่มีเหตุผลที่จะถามว่าคุณแน่ใจอย่างนั้นเหรอ นะครับในเวลาเช่นนี้ฉันแน่ใจว่าวิธีอื่นที่จะหลบหนีก็ไม่มีแล้วนะ นั่นเป็นเหตุผลที่คุณควรจะทำอะไรบางอย่างกับมันนี่นะนี่คือคำสั่งเข้าใจไหม เป็นไปตามที่คาดเลยครับคุณ Katagiri แม้ว่าเธอจะหน้าตาดีและมีผลการเรียนที่ดีเยี่ยมแต่เธอก็เห็นแก่ตัวและก็รุนแรงมากเนื่องจากบุคลิกของเธอเธอจึงได้ฉายาว่าราชินีปีศาจนะครับ ก็ว่าจะไปเธอเดินปากร้ายกับเราเนาะแต่นั่นเป็นสิ่งที่ดี ทำไมคุณถึงยิ้มล่ะให้ตายเถอะ นั่นคือเหตุผลที่ฉันกับ Katagiri-san เรื่องราวจะหลบหนีได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว คำอธิบายเล็กน้อยนะครับสามารถปรับความสว่างได้ในการตัวเลือกปุ่ม A นะครับผมแล้วก็บันทึกได้นะครับ โอเค อันนี้เราสามารถออกไปยังไงดี นะครับไม่มีอะไรเลยโอเคกด X บันทึกก่อนแล้วกันเนาะ อึ๊บโอเคเรียบร้อยนะครับ ไหนดูซิมีอันนี้ตุ๊กตามันคือตุ๊กตาหมีสีชมพูนะทำไมมีที่แบบนี้ อ๋อลืมบอกไปนะเกมนี้เป็นแนวเกม puzzle แล้วก็ไขปริศนาไปด้วยนี่เองนะครับผมประมาณนั้นเนาะน่าใครที่เคยเล่นเกม RPG ทั่วไปที่ก่อนที่จะมีเกม H ออกมานะ เกม RPG ทั่วไปส่วนใหญ่เป็นเกมไขปริศนาแล้วก็ทราบเนื้อเรื่องเนาะเป็นเนื้อเรื่องปริศนาเรื่องชวนสยองอะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับและพอเรื่องเกมนั้นออกมาก็เริ่มมีเกม H นี้ออกมาด้วยนั่นเองนะครับผมโอเคนี้ก็ผสมผสานระหว่าง puzzle กับเกม H นั่นเองนะครับ รูปร่างกุญแจบิดเบี้ยวมากมันอาจจะไม่เปิดขึ้นหากไม่มีกุญแจพิเศษ และด้วยตัวอักษรตัวเล็กที่ประตูสลักไว้ว่าห้องไคโซะเหรอ นี่ครับ โอเคนี่สามารถกดตัว A ได้เหรออุ๊ มีการเลือกเหรอฮะ สว่างโอเคเนาะไม่ได้มืดมากนะครับ เป็นประตูที่มีเลข1เขียนเอาไว้ ไม่มีอะไรตัวนี้ไปไม่ได้กระจกเนี่ย ปรากฏชายหน้าซีดนะครับแอบดู Katagiri-san แม้ว่าเธอจะปากไม่ดีแต่ Katagiri-san ก็ยังสวยไม่ว่าฉันจะเจอเธอกี่ครั้งก็ตาม ดูเพิ่มเติมเหรอ โอ้ดูขนาดหน้าอกเหรอดูเพิ่มเติมอีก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  เฮ้ยฉันต้องส่องกระจกดูนิสัยขี้เหร่ของตัวเองอีกนานแค่ไหนเนี่ยฮะอย่างโง่หน่อยเลย โหหาว่าเราดูตัวเอง หาว่าเรามองส่วงแต่หน้าตัวเองที่ขี้เหร่นั่นแหละ เนี่ยครับรู้สึกเหมือนจะโดนต่อยถ้ามองดูต่อไปเราหยุดมันกันเถอะนะ <laughs> โอเค ต่อไปก็เหลืออันนี้นะครับ โอ้สามารถเดินผ่านได้ โอ้อันนี้เก็บอะไรบล็อกอะไรมาไม่รู้นะ โอเคปรับความสว่างไม่มีอะไรแล้วตรงนี้ โอเค น่าจะประมาณนี้ต่อไปก็อันนี้มีน้องหมานะครับ เมนูแสนสะดวกที่สามารถเปิดได้ด้วยปุ่ม A ที่คุณสามารถยืนยันบัตรของคุณได้ การ์ดลามกที่คุณหยิบขึ้นมาที่คุณสามารถดูได้ตลอดเวลา การ์ดอยู่ไหนอย่างนั้นเหรอสิ่งที่สุดก็คือการค้นหาสถานที่ต่างๆด้วยตัวเองนะ เหมือนจะยังไม่มีเหรอฮะแล้วเมื่อกี้ที่เราเก็บมาได้คืออะไรอ่ะเหมือนเป็นบล็อกผมนึกก็เป็นอันนั้นซะอีก โอเคนั้นอันนี้คืออะไร กาซาโซกาซาโซ ฉันพบสบู่ใหม่นะครับการเก็บของแบบนี้มีประโยชน์อะไรอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้ไหมดีเดินดีแต่พูดอ่ะไม่ต้องพูดดีกว่ากาซาโกะซาโกะ ฉันพบกุญแจสู่ห้องหนึ่งแล้วนะครับ มีตัวเลขสลักอยู่ด้วยบางทีประตูที่เหมาะสมกับเลขนั้นก็สามารถเปิดได้เหมือนกันนะ เฮ้ยมีประตูที่มีตัวเลขเขียนอยู่ในห้องนี้ใช่ไหมล่ะแค่ลองใช้มันสิ่งนี้ดูก็น่าจะได้นะ โอเคครับผมและด้านซ้ายผมลองดูด้านซ้ายดูก่อนเลยกันนะ ด้านซ้ายอันนี้โอ้เป็น ซิกาลุกุดิก อ๋อนี่ป้าที่ลองเก็บการ์ดอันนี้มาได้ปะกล่องนะครับ หากคุณใส่1อันที่คุณพบเป็นการแลกเปลี่ยนก็จะได้บัตรคาเทอรี่นะครับ แทนที่ด้วยนะครับ เฮ้ย ฉันได้รับการ์ดคาตากิริดูเหมือนฉันจะเข้าใจคาตากิริซังนิดหน่อยแล้ว คุณสามารถตรวจสอบได้จากเมนู A อัปเดตเนื้อหาการ์ดสามารถ ทำได้จาก ซุกากุบล็อกนะครับที่ติดกับผนัง หากคุณต้องการตัวเลือกอื่นสะสมนะครับ กดที่ A แล้วก็ไปที่การ์ดคาตากิริหรอ โอ้โห ให้ตายเธอแอนอะไรขนาดนั้นนะครับไม่รู้น่าจะให้ดูไม่ได้ข้างล่างนะครับผมเราเซนเซอร์นิดหนึ่งนะครับกระโปรงเธอสั้นเกิน โอเคนี่หัวข้อ1นี่ครับน่ารักจังเลยใหญ่คุณทากิริซังเป็นคนที่ใครๆก็หลงไหลเธอมีจุดอ่อนหรือเปล่านะไม่มีทางนะ อ๋อแค่นี้เหรอแค่นี้เองแนะนำตัวเองนะครับโปรไฟล์ของคาตากิริ นัตสึมิคาตากิริครอบครัว4คนพ่อแม่แล้วก็น้องชายฉันรักษาเกรดสูงสุดในระดับของฉันมาโดยตลอดแน่นอนฉันมั่นใจในรูปร่างหน้าตาของตัวเอง อยากจะบอกว่าไม่สนใจมันฟังเธอไม่สนใจพวกมันฝรั่งด้วยเหรอไม่ชอบเหรอ บอกฉันประมาณเดือนละครั้งหรือ2ครั้งผู้ชายคนนี้หน้า มอบจืดซืดหรือเปล่าฉันไม่สามารถจัดการกับคนโง่พวกนั้นได้เลย ฉันต้อง ถ้าต้องบอกฉันให้ส่องกระจกแล้วเจอผู้ชายแบบนี้แล้วก็ เขาแอบตามฉันมาเสมอเป็น stalker ได้ไงนะคุณชมัดเลยแฮะ ความโสดก็เป็นอย่างนี้นะน่าต่างใจจริงๆเลย อีกอย่างหนึ่งสิ่งที่ฉันชอบก็คือเค้กแล้วก็สุนัขที่เชื่อฟังและฉลาด สิ่งที่ฉันเกลียดคือคนที่น่าเกลียดและก็กบฏอาหารจรจัดผู้ชายน่าขนลุกและผู้ชายนิสัยไม่ดี โอ้โหนิสัยแบบว่า รู้ว่าตัวเองหล่อเท่นะฮะ ลุยต่อใช้กุญแจนะครับเบอร์1เข้ามาได้แล้ว โอเค ขึ้นสนิมแฮะ มีตุ๊กตาน่าเกลียดอยู่ด้วยอ่ะ ว้าวนี่คืออะไรน่ะ ฉันคิดว่ามันคือฮายาคุเยนมีบางอย่างที่ดีกว่านี้นิดหน่อย คุณพบอะไรบางอย่างหรือเปล่าเอาล่ะสำหรับตอนนี้มอบให้คาเตริซังกันดีกว่านะ เธอจะชอบเหรอตุ๊กตา บื้อๆอย่างเงี้ยนะ นี่มันอะไรกันเนี่ยตุ๊กตาน่าเกลียดอ่ะ นาย Katagiri-san เบือนหน้าด้วยความไม่พอใจนะครับแม้แต่การแสดงออกถึงความรู้สึกอึดอัดอย่างที่สุดก็กลายเป็นภาพที่น่าอึดอัดออกมานะครับ แค่นั้นแหละ นาย Katagiri ดูเหมือนจะครุ่นคิดอะไรบางอย่างได้เขามองมาที่หน้าฉัน ถ้ามองใกล้ๆแล้วมันก็เหมือนคุณอยู่เหมือนกันนะเนี่ยดูสิดวงตาโง่ๆพวกนั้นน่ะ โอ้นี่หน้าจริงของเราเหรอเนี่ยอ้วนอ้วนตุ๊บป่องเลย ชัดวิ่งไปทั่วใบหน้าของเธอนะครับหน้าของเรานี่แหละนะครับการขว้างอันวิตกกังวลมาใส่หน้าเราเต็มๆนะครับ น่าตลกดีใช่ไหมล่ะ เนี่ยจะแกล้งเลยโอ๊ยเนี่ยอันนี้เซนเซอร์นะครับนางหันหลังให้แล้วก็เห็นกกนนะครับผมโอเคแล้วก็โอ๊ยโดนอีกแล้ว แล้วกุญแจเล็กออกมาจากตุ๊กตานะครับ อุ้ยมีกุญแจออกมาด้วยทำได้ไงเนี่ยออกไปที่นี่ได้แล้วล่ะ โอเคนะครับอุ้ยตุ๊กตา มันคือตุ๊กตาน่าเกลียดที่ถูกตบหน้าฉันนะครับให้ฉันพาไปไหมฉันไม่ต้องการมันเอาพาไปด้วยแล้วกันนะครับฉันไม่รู้ว่าฉันจะเป็นต้องใช้มันหรือเปล่าแต่ ฉันก็อาจจะปล่อยให้มันไว้เหมือนเดิมก็ได้รู้สึกแย่มากไปกันเถอะนะ การพยายามเอาตุ๊กตาหน้าขนลุกแบบนี้มาด้วยรสชาติแย่มากเลยนะ เราเข้ากันได้อย่างลงตัวแล้วทำไมไม่นอนให้มันอยู่ข้างๆหมอนล่ะ โอเคไป โอเคไปได้แล้วนะครับคำพูดเยอะเหลือเกินห้องที่2ยังไม่เจอฉากที่แบบว่า วาบวิวเนี่ยแต่ว่าตัวละครหรือว่าผมคิดว่า โมเดลตัวละครตรงนี้ก็น่ารักน่าดูเหมือนกันนะครับเป็นลายเส้นน่ารักมากนะครับ ไงต่อนี้ล่ะห้องอะไรกันเนี่ยเฮ้ยฉันว่ายังไม่ใช่ทางออกที่ถูกต้องนะครับ ไอ้สุดเลยฉันคิดว่าจะต้องหาทางออกอีกแล้วสินะเนี่ยเอาละเจ้าอ้วนทำอะไรสักอย่างสิเร็วเข้า มีกระดาษรอบด้วยไปอ่านแล้วกัน โอเคนะครับกระดาษนี้เขียนไว้ว่าใครไม่เก่งภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่นก็สามารถใช้แอปแปลภาษาตั้งคำอธิบายได้เหมือนกันนะ ห้องที่คุณไม่สามารถออกไปได้เว้นแต่คุณจะหยุดพักนะครับ ไม่มีความหมายเลยคุณเทคนิคสั่งอารมณ์ไม่ดีจริงๆแล้วล่ะ เนี่ยครับโอเคใครจริงๆแล้วผมจะทิ้ง save ของเกมนี้เอาไว้ให้ด้วยนะครับเป็น save แบบว่า save ที่คุณ MONOKA เขาทิ้งเอาไว้ให้เป็น save เต็มนั่นเองนะครับคือสามารถติดตั้งแล้วก็เป็น save เต็มเลยไว้สำหรับคนที่แบบขี้เกียจเล่นให้ไขปริศนาคือมาเสพแค่ฉากอย่างว่าอะไรเงี้ยก็สามารถเข้าไปดูในฉากนั้นได้นั่นเองนะครับผมประมาณนั้นเนาะนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะลองตัดมาให้ดูในช่องของ save เต็มให้ดูแล้วกันนะ โอเคแล้วก็ผมลืมบอกวิธีการใส่ save เต็มเนาะให้กดโหลด save ขึ้นมาแล้วก็แตกไฟล์แล้วก็จะได้ไฟล์ save อันนั้นมาเป็นสีขาวๆให้ทุกคนกดคัดลอกไว้นะครับแล้วก็เข้าไปที่ Skyr แล้วเข้าไปที่ไฟล์เกมแล้วก็เข้าไปที่ www ที่มันจะมี w 3 อันน่ะคลิกเข้าไปนะครับผมจากนั้นก็จะมีคำว่า save อยู่นั่นเองนะครับก็คลิกเข้าไปที่ save แล้วก็เอาไฟล์ที่เราคัดลอกเมื่อกี้ไปวางไว้ในไฟล์ save นั่นเองครับถ้าไม่มีไฟล์ save ขึ้นท่านผู้ชมก็ต้องเล่นไปก่อนแล้วก็กดบันทึกในเกมถึงจะมีไฟล์ save ขึ้นนั่นเองนะครับเข้าใจกันไหมนี่ครับผมประมาณนั้นในมือถือในคอมก็เป็นกรณีแบบเดียวกันนั่นเองนะครับผม โอเคมานี่ก็จะได้ไฟล์ save อันนี้มานั่นเองนะครับ ใช่ไหมเนาะใช่ไหมเนาะ นี่ครับผมจะได้ไฟล์นี้มาอันนี้ต้องเซนเซอร์นิดนึงนะครับอันนี้ให้ดูไม่ได้ก็คือเป็นฉากที่แบบว่า CG ทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับ10 ต่อนาทีต่อมา <laughs> คือที่เราสั่งก็เอากกนออกมาได้แต่กกนมันจะติดที่เชือกนั่นเองนะครับเราก็เผลอหลังไปแล้วอ่ะนะ เธอก็รู้ว่าฉัน ไม่เคยบอกใครเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ อย่าบอกใครเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับผมประมาณนั้น และอะไรล่ะ ขนาดตัวฉันใส่เข้าไปในรูไม่ได้เลยขอให้เขามองเข้ามาในรูฉันถามคุณตามกดิอย่างกล้าว่ากลัวว่า นี่คือเหตุผลว่าทำไมคนอ้วนถึงไร้ประโยชน์สินะเนี่ย คุณสบายดีไหมคุณจะให้ฉันทำงานให้อย่างนั้นเหรอคุณจะทำตามคำสั่งของฉันทีหลังใช่ไหมโอเคนะ ฉันมีความรู้สึกไม่ค่อยดีนักสำหรับตอนนี้ฉันจะใจที่ยอมรับมันแล้ว โอเคแล้วนี่ก็เข้าไปในรูแคบๆนะครับมันทำไมฉันถึงอยู่ในรูแคบขนาดนี้กันเนี่ยฉันต้องเข้าไปอีกงั้นเหรอ คือที่ซังกำลังบิดตัวอย่าง อีช่องลึกเข้าไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนี่เป็นศึกต่อสู้มั้งครับศึกนี้ฉันมีพลังแห่งนักบุญวันนี้ซังเป็นผู้ชนะอย่างแน่นอนคุณเห็นไหมแล้วก็สู้กันเลยนะฮะผม โอเคนะครับไล่ศักดิ์สิทธิ์สายฟ้าศักดิ์สิทธิ์คำอธิษฐานอันศักดิ์สิทธิ์นะครับ โอ้ย โอ้โหเดี๋ยวโอเคอันนี้ผมอาจจะให้ขึ้นดูไม่ได้นะเอาใหม่ โอเคว่าเกมก็มาดีแล้วกันนั่นเองนะครับผมใครอยากรู้ว่าในเรื่องของตัวเกมจะเป็นยังไงต่อก็หรือว่ามี puzzle อะไรบ้างก็ลองเล่นดูแล้วกันนะเกมนี้มีทั้งไขปริศนาแล้วก็ต่อสู้มอนนั่นเองแล้วก็มีฉาก CG ต่างๆออกมาให้ลองเล่นด้วยเองซึ่งตัวเกมก็เป็นภาพการ์ตูนอย่างนี้เองนะครับสวยๆน่ารักอย่างนี้เลยนั่นเองนะผมดูก็แบบสะอาดตาดีเลยครับฉากเฮดอะไรนี้ก็แบบว่าละมุนตาดีเหมือนกันนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นซึ่งในเกมนี้มีอะไรให้ทำเยอะแยะมากมายด้วยนั่นเองนะครับผมก็ลองไปจับจองลองมาเล่นดูได้ในการสำหรับตัวเกมนี้นั่นเองพื้นที่ไม่มากเนาะพื้นที่180 เมกนั่นเองแต่ว่าคุณภาพในเพจเกมเนี่ยมีอะไรให้ทำเยอะแยะมากมายเลยนั่นเองนะครับสำหรับเกมนี้นั่นเองนะครับผมโอเคสำหรับเกมก็วันนี้ละกันนะครับผมอาจจะอธิบายในเรื่องหรือว่าตัวเกมได้ไม่ทั้งหมดนั่นเองนะเพราะว่ามันมีเยอะมากนั่นเองนะครับผมแล้วก็ใครที่มีคำถามเกี่ยวกับ puzzle ต่างๆว่าตรงนี้ผ่านยังไงหรือตรงนี้ทำยังไงก็ไปพูดคุยได้ในกลุ่ม Facebook ได้เลยแต่ผมทำกลุ่มใหม่ๆเลยเนาะเป็นกลุ่มซีซั่นที่6แล้วนั่นเองนะครับใครสนใจลองอยากลองเข้าไปในกลุ่มหรือว่าพูดคุยแลกเปลี่ยนเกมกันเนี่ยก็สามารถไปพูดคุยได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์กลุ่มไว้ที่หน้าช่องแล้วกันเนาะนะครับผมกดเข้าไปก็จะเจอลิงก์อยู่เนาะเนี่ยมันจะเป็นลิงก์รวมเนาะมีลิงก์ Discord เนี่ยที่ผมแชร์เกมแล้วก็ลิงก์Twitter ของผมหรือ X นั่นเองนะครับก็สามารถไปโหลดเกมนั้นได้มันก็ เป็นช่องสำรองหรือว่าใครอยากจะหาเกมอื่นๆที่มากกว่าเกมนี้ก็ไปโหลดได้นั่นเองนะครับผมประมาณนี้นี่ครับแล้วก็กลุ่ม Facebook นั่นเองนะครับผมประมาณนี้โอเคสำหรับเกมวันนี้แล้วกันใครสนใจลองโหลดก็โหลดที่ Twitter มาที่ Discord ได้เลยนะเกมที่354นั่นเองนะครับผมนะประมาณนั้นนั่นเองนะครับผมโอเคใครชอบวิดีโอนี้เห็นแล้วเล่นสนุกเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจผมด้วยนั่นเองนะครับผมวิดีโอหน้าเลยต่อไปเลยตามรับชมได้เลยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนฝากน้อง Katagiri-san คนนี้เอาไว้ด้วยนั่นเองนะครับผมแค่นี้แหละไปละบ๊ายบาย
ลุกขึ้นมาอีกครั้งสู้อีกสักคราต่อให้ล้ อีกสักเท่าไหร่แม้โลกใบนี้ไม่เคยเมตตากับใครก็ลุยเข้าไป เพราะฉันได้เรียนรู้สิ่งที่สำคัญสำหรับฉันคือเธอเท่านั้นช่วยรออีกไม่นานเรื่องราวต้องเปลี่ยนไป